สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้มาท่ามกลางสายฝนเลยนะคะ ครัวเราเป็นครัวโอเพนเปิดนะคะ ฝนก็จะโปรยปลายนิดหน่อยนะคะ เราก็จะมาดู วันนี้เราจะพาทำแกงฟักทองนะคะ มาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ ที่เราหั่นเตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้า มีฟักทอง แล้วก็มีพริกแกงนะคะ มีใบโหระพา มีกะทิ มีน้ำปลา มีผงนัวนิดหน่อยนะคะ แค่นี้นะคะ พอเราผัดพริกแกงหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ ลงหมูลงไปผัดนะคะ หมูที่เราเตรียมไว้ ลงไปเลยค่ะ ลงไปผัดนะคะ โอ้ย สีสันน่าทานมากเลยค่ะ ผัดให้หมูพอสุกหน่อยนะคะ เร่งแก๊สหน่อยนึง หมูที่เราผัดเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทินะคะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ นี่ใส่กะทิ หัวกะทิเลยนะคะ ใส่ไปให้ท่วมหมูเลยนะคะ ท่วมหมูแล้วค่ะ เราก็จะใส่ฟักทองลงไปนะคะ ฟักทองที่เราหั่นเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้วันนี้แกงถ้วยใหญ่ก็นะคะ สีสันก็จะน่าทานอีกแล้วแล้วเราก็จะเคี่ยวกันก่อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลปี๊บก้อนหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่ผงนัวนิดหน่อยนะคะ เพื่อความแซ่บนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยค่ะ เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะคะ เราก็จะโรยขอบๆเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะพริกแกงมันมีใส่เกลือมามั่งแล้วนะคะ เค็ม เดี๋ยวเค็มเกินนะคะ ให้หอมๆแค่นั้นค่ะ ใส่แค่พอหอมนะคะ น้ำปลา แต่ถ้าใครชอบเค็มก็จัดเลยค่ะ ตามใจชอบนะคะ แล้วเราก็จะชิมรสนะคะว่า มันเป็นยังไง เราก็จะหวานนำนิดนึงแล้วก็เค็มตามนะคะ เราก็จะแกงแบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ จะไม่น้ำเยอะนะคะ มันก็เริ่มงวดแล้วนะคะ ฟักทองเราก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวชิมรสนิดนึงนะคะ อืม แล้วก็ปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกโรยลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ ใส่เยอะๆมันหอมดีนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ นี่สีสันน่ากินมากเลยค่ะ เราจะแกงแบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ โอ้ หอมใบโหระพาขึ้นมาเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แกงฟักทองของเราทำเองอร่อยเองแล้วนะคะ โดยเชฟกบนะคะ <laughs> เดี๋ยวนี้ทำกับข้าวกินเองก็จะเริ่มบวมๆหน่อยนะคะ บวมไปเยอะแล้วค่ะ บวมมาหลายกิโล นี่สีสันน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แซ่บ